ที่แห้งๆ นี่ก็มัน
แม่นบ่
แม่น ที่คืออยู่เด้
อุ้ย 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 โอ้ย ไอ้เกียง ตุ่มโยด
ตุ่มโยดเลย
ตุ่มโยด พี่น้อง
โอ้ย นี่ไงครับ
เมื่อกี้ตื่นเต้นนี่จ้ะพี่น้อง บ่คิดว่าสิได้หมานหลายปานนี้แล้วเนาะ
แม่นครับ
โอ้ มัน
นี่บ่ ปลา อุ้ย อุ้ย โอ้ อุ้ย มีแต่ตัวงามครับ ธรรมดานะครับ อุ้ย
อุ้ย
หลายหลาย ไกลน้ำอยู่
เอาอีปูออกก่อน
สวัสดีครับผม
สวัสดีเอฟซีทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอฟซีทุกคนทุกท่านครับผม
จ้า ทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
มื้อนี้พ้อกันวันที่ 23 ค่ะ มกราคม 2567 จ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็พาลงห้วยลงฮ่องคือเก่าหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
มาหาใส่ตุ่มคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง
เมื่อวานใส่ตุ่มกุ้งครับเมื่อวาน
จ้ะ มื้อนี้มาลงห้วยกลางเว็นเนาะ
แม่นครับ
น่าจะดักปลาใส่ปลาล่ะพี่น้อง แต่ว่าจักสิได้สิมาหยังแน่จ้ะ จักสิได้ปลาหยังแน่ก็ตามลุ้นตามชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กล่ะจ้ะ เฮาก็ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับผม มาฮอดก็ใส่ก่อนเลยครับ ใส่ตุ่มไว้ครับ
จ้ะ ก็รอลุ้นกันตอนยามเลยจ้ะพี่น้อง ว่าสิได้สิมาหยังแน่จ้ะ ไปกันจ้า
ไปครับ ไปด้วยเลยครับผม เอาครับผม ได้เวลาพายามตุ่มแล้วครับผม
ไปแล้วแม่
ทางนั้นเลย ทางแรกเมื่อกี้
เอาล้างผล
แม่นจ้ะ ทางแรกแหกมันเป็นจังไดเนาะครับผม ตอนใส่ก็บ่ได้ใส่ให้เบิ่งดอกครับผม
เอาก็มาใส่ไม้นี่เป็นรอบที่สองเนาะ
แม่นครับ รอบสองไม้นี่ครับผม
รอบ
มาซ้ำไม้เก่าครับ อาศัยว่าน้ำลดลงอีกนะครับ
นี่บ่เนาะ
ลดทั้งน้ำลดทั้งปลาบ่
มันบ่จักเป็นที่มิดๆ อยู่ แนมก็บ่เห็น
มิดปลาบ่
ว่ามันมิดนะ
เอา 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 วิ
โอ้
โอ้ บ่มิดดอกครับ
นี่อยู่จ้า
นี่อยู่ครับพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ หลาย
เต็มลงเรียงเรียงอยู่เนาะ น้ำลดลงกว่าเก่าหลายเติบครับผม เห็นเกือบขาดวังแล้วครับ ไหลน้อยๆ อ้าว
นี่คือ
เรียบร้อย โอ้ สปอนเซอร์
จ้ะ
มีน้ำแข็งนำด้วยครับหน่อยหนึ่ง
แข็งเล็กน้อยค่ะ เพื่อความ
ปลาสดครับ
สดของปลาค่ะ
อ้าว ล้างแหลกกับมกหนึ่ง
จ้ะ
มกน้อย
เอาปูน้อยออกก็ได้
ๆ ปล่อยเพิ่นซะตัวน้อยๆ นี่
จ้ะ
หลังนี้ใส่จมๆ ไว้ครับ
รอบก่อนเฮาหอยนะ
แม่นครับ
โอ้ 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 เอาสิจมน่ะ
นี่บ่ ปลา อุ้ย อุ้ย โอ้
ว้าว
อุ้ย มีแต่ตัวงามๆ ครับ
หลายคือเก่าอ้าย
ตัวนี้หลายคือเก่าเนาะ
หลายคือเก่า ที่ตรงอะ ทั้งปลาขาวทั้งปลาขาวเลย ปลาขาว ปลาซิวเขา
แบบหลายครับหลังนี้
หลายอยู่
แต่ตัวงามครับผม
มาตรฐานค่ะ กะปูก็มี
เอ้ย ครับผม ตัวงามนะเมื่อกี้
จ้ะ สุดยอด ต้นๆ จ้ะ หลังนี้
งามครับ งามแฮงเนาะหลังนี้เนาะ
งามจ้ะ
ใส่ถืกทุกเที่ยวหลังนี้ เอ้ย บ่
วังนี่ วังนี่
วังเนาะ นึกว่าบ่
นั่นๆๆ มันสั่นอะ เอามา
พุ่นนะ อู้ แต่ปลาตัวงามเลย เอาขาด
ขาดหมอเอาว่าเป็นหยัง ตัวสวยๆ จ้ะ ปลาขาวหน่อยเนาะ
แม่น ปลาขาว
ปลาซิวเขาบ่หลาย ปลาขาวหางแดง
ปลาขาวหางแดงครับ ปลาหลังเกาะก็แม่นครับ
จ้ะ
เพราะว่าหลังเพิ่นจะเกาะ
อีปูก็แม่น นี่
ปลากั้งบ่ เห็นเพิ่นดิ้นบ่ มันคือตุ่มติง ก็บ่แน่แหล้ว
อีกแม่เป็นซิบ นึกว่ามันปลากั้งเพิ่นตาย
บ่ อุ้ย อุ้ย ปลากั้งคือเก่า ปาด อุ้ย ปลาหยังเมื่อกี้น่ะ
จังว่าติ ปลากั้ง
ปลากั้งเนาะ หลายตัวเนาะ
นี่จ้ะ หลายตัวเลยจ้ะ น้ำบกนี่ปลากั้ง
ช่วงน้ำลดนี่ปลากั้งเนาะ
นี่จ้ะ รอบก่อนแม่นเนาะ ได้ปลาซิวแน่อยู่บ่หมอย
ได้อยู่ รอบนี้บ่ได้
รอบนี้บ่มีปลาซิวเลยจ้ะ
มีแต่ปลากั้ง
ปลาดุกก็มีตัวหนึ่ง
ปลาดุกน้อย
ปลาดุก ปูน้อยปล่อยไป ใส่หม่องเก่าเนาะ
นี่ก็ใส่หม่องเก่าครับผม เป็นไง อุ้ย เห็นปลาอยู่เนาะ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิหลายคือรอบก่อนบ่
รอบก่อนหลายเด้เนาะมื้อนี้เนาะ
หลายจ้ะ อยู่ข้างนอกก็มี
เอาก็ธรรมดาแหละครับ อุ้ย
โอ้
อุ้ย หลาย หลาย
หลายคือเก่า งามคือเก่าอ้าย อุ้ย
อุ้ย
โอ้
พูดน่ะ
เอ้ย
ปาดครับผม
แหน่ ล้างแบบอันนี้ แบบตะปูเสียบ
ถอดออกทีละแม่กิ๊ก ถอดตะปูออกทีละจ้ะ โอ้ย งามแฮงเนาะ
อันนี้เอาล็อกบ่อยู่ค่ะ ตะปู
ปลาซิวเขาเด้ตัวนี้มัน
แม่นบ่
แม่นบ่
ปลาขาวก็มี ซิวเขาก็มี หลายเด้อ มันโต้น
มันโต้นเลยเนาะ
จ้ะ นี่จ้ะ ส่วนมากปลาขาวอ้าย ขาวหางแดงจ้ะ
ขาวหางแดง
แม่นจ้ะ
ขาวหางแดงก็แซ่บคือกันล่ะครับ ปื๊ด
สวยงามจ้ะ
ครับ ใสสวย
นี่บ่เนาะ น้ำใสใส
น้ำใสๆ วังหน่อยๆ เนาะ
นี่ ตอนใส่ก็บ่เห็นหยังเลยดอก คันใส่สิ
เอ้า ก็บ่แน่นอนล่ะ ของในน้ำเฮาแนมบ่เห็นเบิด
แนมบ่เห็นเบิด
อุ้ย นั่นเด้ นั่นเด้ แม่กิ๊ก
โอ้
โอ้ย ปลากัง
นั่นอ้าย ป๊าด บ่น่าเชื่อเลย หลังนี้ นี่ครับ กิ๊กว่าใส่อยู่บ่ แม่กิ๊กคือบ่เห็นหยังเพิ่นว่า เบิ่งๆ น้ำกันได้เนาะพี่น้อง
เนาะ
กังตัวใหญ่เด้นี่อ้าย
ใหญ่แล้ว สุดยอดเลยบาดนี้ วังน้อย
อย่าดูถูกวังน้ำเล็ก นี่คือว่าเดียว
สุดยอดครับ วังน้ำน้อยๆ เจาะๆ ครับมื้อนี้
นั่นปลากังตัวบักใหญ่หนึ่งเลย
เนาะ
จ้ะ
โอ้ เข้าท่าเลยครับ ปลากังคู่หนึ่งครับ
คู่สวยๆ เนาะ น้องกิ๊กสิปีนเอา
ตัวนี้วังน้ำกว้างแน่เล็กน้อยครับ สู้วังวังหันนี่ได้บ่เนาะครับ
มันใส่ราคาเลยเด้อ
บ่ค่อยเห็นปลาเนาะ
ก็ยังตุ่มสิติ๊ง
ติ๊งๆ อยู่เมื่อกี้ อู้นั่น ปลา โอ้ ศูนย์รวมปลากังนั่น
ปลาช่อนกัง
มีแต่ตัวใส่หมกปลากัง
จ้ะ
นะครับ ปลาด
หลายอยู่ หลายอยู่ปลากัง
เอา ปลากังก็สุดยอดแล้วครับ ใส่หมก เพิ่นว่าหมกแซ่บ เพิ่นว่าปลากัง
ปลากังทั้งปลาซิว
ผู้ลางคนเพิ่นว่า เอฟซีเพิ่นก็ว่าหมกแซ่บเด้อ พ่อกิ๊กเพิ่นว่า
นี่
สิลองหมกเบิ่งอยู่ดอก
เออ มัดแน่นแท้อ้าย ดึงบ่ออกเลย นี่ ออกแล้วจ้ะ ว้า โดดเก่งแท้เด้อจ้ะ รวมทั้งปลาซิวปลากั้ง ปลาซิวใหญ่อยู่เนาะ ตัวใหญ่อยู่เนาะ ซิวขาวจ้ะ สวยๆ แล้วจ้ะ
ติงบ่เมื่อกี้
เห็นปลา
เนาะ อยู่ล่ะ โอ้ คืออยู่ประจักษ์เมื่อกี้
เห็นปลาติงอยู่ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าสิมีหลายหรือหลาย
เห็นติงชิงแห้งไหมก็มัน
แม่นบ่
แม่น ที่คืออยู่เด้
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย ไอ้เกียง <laughs> ตุ่มโยด
ตุ่มโยดเลยครับ
ตุ่มโยด
มึงแน่ครับ
อุ้ย คือเป็นตาออนซอนแท้บัดนี้ ตัวใหญ่
ปลาตัวผีไม่คิก
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไม่คิกลงของแห้งมันหัน
ไม่คิดไม่ฝัน ไม่คิดไม่ฝัน
นี่ครับผม
ว่าจะหมานหลายปานนี้พี่น้อง
ปลาตัวนี้ครับ
น้อยน้อยๆ เนาะ อุ้ย พี่น้อง
โอ้ย มึงแน่ครับ
เมื่อกี้ตื่นเต้นแฮงจ้ะพี่น้อง บ่คิดว่าสิได้หมานหลายปานนี้เลยเนาะ
แม่นครับ พุ่นน่ะ
โอ้ย ว่ามันสิเป็นโลพุ่นบ่อ้ายนี่
เกือบไปแล้วเมื่อกี้เลย
เนาะ แต่ตัวมันงามหน่อยเนาะ
เท่ไม่คิกบัด จ้ะ โอ้ย คักแฮงพี่น้อง หลังนี่
พุ่น
พอกิ๊กว่าอยู่ ติง ตุ่มติงแห้งนะครับ
อุ้ย อุ้ย ตัวนี้เกือบออกอ้าย
ใช่ละ
ป้องขาดพุ่นนี่
โอ้ย ไข่อยู่เนาะ
นี่ป้องขาด เมื่อกี้เอาหัวลงก่อน เราเอาออกเลยบ่ทางนี้
เดี๋ยวเอาเทออกก่อนเมื่อกี้
เนาะ
แม่นจ้ะ เบิ่งที่นะครับ อ้วนโตนเลยครับ เครื่องโลอยู่แล้วครับ
โอ้ย หนักเด้อ้าย หนัก หนัก
นี่กายเครื่องอยู่
กายแล้ว เพราะว่า
8 โลเนาะ
จ้ะ แต่ว่าผู้ใดผูก อันนี้คือแน่นแฮงแท้อ้ายบ่
แม่น
ผูกแน่นคักแน่ ป๊าด
ดูครับ เทจั่วๆ แล้วครับ หลังนี่
ป๊าด บ่คิดว่าสิมีหลายปานนี้เนาะ
แม่นครับ มีแต่ปลาใสงามๆ เลยครับ ปลาหางแดงครับ ปลาขาวหางแดง
เฮาแต่เคยเห็นหลายปานนี้พี่น้อง เคยเข้าหลายปานนี้ของรอบนี้เนาะ
แม่นครับ
งาม
ปลาขี้เดือดกระแถมมา
ตัวนี้
หนึ่งตัว โอ้ย ครับ
ปลาซิวขาวเลยนี่อ้าย
แม่น
ตัวใส่งาม
นี่ครับ
โอ้ย
คิดไปไม่คิด เดี๋ยวปลากั้งเพิ่นจะโดด จึ๊บ ติงบ่หลังนี่
ตุ่มติง
โอ้ย คันตุ่มติงกะ
สิมีหน่อยมีหลาย แต่ก็มีลุ้น
ก็มีลุ้นอยู่ครับ
ตุ่มติงเนาะ
แม่นครับ ถ้ามีตุ่มติงนี่ถือว่าไข่นะครับ
ถึงได้ติง นั่น นั่น นั่น
อุ้ย ปลากั้งบาดพี่น้อง
ปลากั้งล้วนๆ หลังนี่
พุ่นน่ะ
จ้ะ ปลาขาวก็มีอยู่ดอกจ้ะ ของบ่หลาย
ปลา
กั้งหลายกว่าจ้ะ อันนี้ปลาไซส์ใหญ่เนาะ ไซส์ปิ้งหน่อยเนาะ หลังหันเนาะ
แม่นครับ
ปลาขาวค่ะ
ปิ้งตำบักถั่วแล้วครับ สุดยอดเลยครับ
ปลาขาวไซส์ปิ้ง
ปลากั้งครับบาด
ปลากั้ง อันนี้ลูกปลาซิวขาวน้อย แม่กิ๊กสิปล่อยนะ ตัวเพิ่นติดตุ่มนี่
แม่นครับ มาครับ ลุ้นหลังนี่ครับผม หลังนี้ก็น้ำใสๆ ครับ
มีบ่ล่ะ จังหวะ โอ้ย ลูกข่อยเป็นพญา
งับก่อนเลยบ่
งับก่อนตลอดเลยตุ่มหลังนี่
โอ้ โอ้ อุ้ย เอาปลากังใหญ่
น้ำแตกกระจายตัวละอ้าย ตุ่มงับก่อนก็ได้ อีกตัวบ่งับตอนเฮาบ่ทันได้มายาม
<laughs>
มันจ้า
มันปลากังใหญ่ครับผม หลายตัวอยู่ครับ ปลากังตัวใหญ่เนาะ
นั่นจ้ะ
สองตัวงามครับ แล้วปลาหลายๆ อย่างอยู่ครับเนี่ย ปลาซิวขาว
ปลาซิว ปลา
ปลาขาว
ขาวก็มี
ขาวหางแดงคือเก่าครับ ส่วนมาก
จ้ะ น่ะ คู่นะ
โอ้ นั่นน่ะ โอ้ ปิด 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 นี่ครับ อีกหลังนี่ครับผม แม่กิ๊กว่าแนมเห็นปลาอยู่ครับ
ปลาอยู่ได้อะ
เออ เคยเห็นอยู่ตัวละแม่กิ๊ก อุ้ย อุ้ย
โอ้ โอ้ ตุ่มตีนขนาดเลยอะ
อุ้ย อุ้ย โอ้ย ปลาใสใหญ่ๆ แม่กิ๊กเนี่ย
โอ้ มื้อนี้มันตัวใสใหญ่เนาะอ้ายเนาะ
พุ้นนะครับ
อุ้ย ไข่ปิ้งอ้าย ตัวใหญ่เลย พุ้น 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 โอ้
ไงครับ
ใสงามแฮงจ้ะมื้อนี้ พุ้น
ปลาขาวใหญ่เนาะ
อุ้ย ปลาขาว ปลาซิวขาวก็ใหญ่
เอา
สวยๆ จ้า
ไปปะที่นี่ เอา สุดยอดอยู่ครับนี่
นี่จ้ะ อ้นต้น อ้นต้น
ใส่
นี่แต่อีปูแล้วบ่ลง เดี๋ยวค่อยเอา เดี๋ยวค่อยปีนเอาเพิ่นเนาะ
แม่น จ้ะ นี่ครับ
นี่ค่ะ
นะครับ
ตัวใหญ่เนาะ ปลาขาว
ปลาขาวหางแดงเนาะ
รุ่นนี้หลาย
นี่ครับ ปลาลังกอละเพิ่นเอิ้น
ปลาซิวขาวอ่อนบ่ใหญ่แฮงเท่าเพิ่น
แม่นครับ
ปูก็มีสอง ปูแน่นอิงติ่งเลยบ่ยอมลง พันเขาแนวใดล่ะคือบ่เห็น โอ้พี่ เอาออกแล้วตัวนั้น เมื่อกี้แนมมาแล้วมันก็ต้องตีงขนาดเลยอะ
แม่นบ่
แม่น ตอนที่เหลือแนมมาให้จังตีงขนาด
ปลากังบ่จ๊ะ
บ่ฮู้
หรือปลาซิวเขา
จัก
ปลา อุ๊ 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 ป๊าด ปลากังใหญ่ครับผม สั่นน้ำออกเมื่อกี้ สั่นแฮง นั่นครับ
ปลากังหลายตัวใหญ่
เนาะ
ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ใหญ่กว่าหมู่ แต่พอเพิ่นตีง ปลากังเพิ่นตีง
ปลากังนี่ต้อง
เอาระมัดระวัง รัดทางนี้ไว้ก่อน โอ้ อยู่บ่ได้ รัดก็ได้
อยู่อยู่ดอก กับมันบ่ดี
รัดซอยกันเด้อ
ปลากังตัวใหญ่ครับ
คุบซอยกันเด้อ อ้าย นั่น ออกไปแล้ว นั่น ปลากัง
โอ้ ปลากัง ปลากัง ปลากังครับ นี่ครับ
ล้างน้ำก่อนเนี่ยอ้าย
อ่ะ เมื่อกี้ก็ไปล้างน้ำ
บ่ เดี๋ยว ปิดตัวนี้
ปิด ปิดไว้ก่อน เออ
นั่นน่ะ
ตุ่มจมเลยครับนี่ เอาเมื่อกี้เอากระติกไปวางไว้ มา
ก็ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่ในตุ่มอยู่เด้อล่ะ
โอ้ สายตาคือแน่นอนเนาะ
อ๋อ แน่นอน คือยังตุ่มที่
ติงๆ บ่
แม่นจ้ะ
ติงก็สุดยอดแล้ว
นั่น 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 อุ้ย ปลา มันตายนำอ้าย บักหลายเลยเด้นี่
เนาะ
จ้ะ ปลากังนะ
พุ้นนะครับ
พี่น้องหลายอยู่จ้ะ เทิงปลาซิวขาวเทิงว่าตุ่มจม กระติกเฮาใกล้สิเต็มมัน
ก็ระวัง
ระวังซอยกันเด้ออ้าย
แม่นอยู่
เพิ่นกระโดดคราวเดียวเพิ่นก็ออกกระติก
สายโดดติล่ะ สายเต้นที่เพิ่นสิโดด
นั่นๆๆ นั่นๆๆ ออกแล้ว
เอาแล้วตัวนี้ เร็วๆ เร็วๆ
ได้ล่ะ
โอ้
นั่น บ่ถือกระติก
เอา คุบๆ นี่
คุบว่ามันเขียดหมก นี่
ปิดทันทีเลยครับ เป็นตีงคือกันบ่เมื่อกี้
มันคือจังตีงอยู่แล้วล่ะ
เอาขึ้นเบิ่งๆ บ่จังสิฮู้ เพราะว่าน้ำก็เลิกเติบครับ
ตอนใส่เห็นบักแอวอ่อนเนาะ
นี่ครับ
โอ้ งามอยู่อ้าย งามอยู่
งาม งามครับผมครับ
หลายอยู่เด้อ
หลายครับ
จ้ะ
ครับ
โอ้ เมื่อกี้ว่าสิระวังอยู่ อันที่ตื้นๆ อยู่ตอนใส่เห็นบักแอวอ่อนสิหลายๆ
แม่นครับ
พอยามปลาเห็นปลาถืกหลาย หลงเลยค่ะพี่น้อง จักเห็นบักแอวอ่อนอยู่หลังใด
<laughs>
ลืมเลยเนาะ
ปลาตัวงามเนาะ เอา ปิด ใส่
มีอะไรไหม
จังหวะ ก็ลุ้นอีกแล้วครับ เห็นปลาซิวน้อยแน่อยู่เด้ล่ะ
บ่
แม่น โอ้
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
โอ้ งามๆ เลยครับ
อุ้ย อุ้ย ขาดที่นี่
ขาดเลย
ออกสองเลย ขาดออกสองเลยเนาะ
สอง แต่ว่าเดี๋ยวค่อยอันนั้นแม่กิ๊ก อุ้ย งามๆ เลยครับ
ออกสองตัวใหญ่เติบเลย
แม่น เดี๋ยวค่อยหาแม่กิ๊ก เทก่อนก็ได้จ้ะ
นับก่อน มีปองขาหน่อยเนาะ
แม่นครับ ฟงออกสองตัว <laughs> ใครอยู่คนบ่
โอ้
ขาดแน่ ปิดไว้ก่อน
ให้แม่กิ๊กเปิดก่อน พร้อมเทก่อน
พร้อมเทก่อน คันซั้นบ่ได้มันจะโดดออกไกลน้ำ
พร้อมเทค่ะ ไม่ใช่พร้อมเพย์ ก็ยังตัวบักใหญ่พอลง
เดี๋ยวก็เอาออกก็ได้ แม่กิ๊ก ปิดไว้ก่อน
เนาะ
จ้า
หลังเกาะ
นี่หลังครับผม หลังนี้บ่จมครับ แม่นครับ น้ำลดลงมา แต่เก่าใส่จมครับ น้ำลดหลายเติบครับ เลยบ่จม
ตุ่มติงอยู่เด้อ้าย
แม่นบ่
แม่น
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
ปลากั้ง ปลาซิว
อุ้ย ปลากั้งตัวใหญ่แฮงอ้าย
เนาะ
จ้ะ ทุกอย่าง มันทุกอย่าง มันทุกหลังเลย ไป
โอ้ย หลังนี่ครับ
แต่พ่อกิ๊กผูพี่น้องแน่นอิงติ่ง อึบ
เมื่อกี้ผูกแห้งบ่
แน่นอิงติ่ง ดึงแฮงหลายจ้ะจ้ะ
สิเต็มติกเลยครับ คันถืกได้หลายแบบนี้แต่ละหลังนั่น โอ้ บ่โดนเลยครับ ก็เต็มติก งาม งามครับผม
ปู ปูเนาะ จมไว้
แม่นครับ ใส่น้ำลึกจักหน่อยครับนี่ จม
เป็นยังไงเนาะ จมบ่ผ่านบ่
เสียงดังอยู่เด้อเมื่อกี้ โอ้
หลังนี่ โพด
คือกัน ปูเห็นหลายเนาะ
ปลาทั้งปู ปูหลายแฮง
ปูนี่สิได้ออกใส่ผะแยงเด้อ
ใส่ถุงแยงไว้
แม่น เพิ่นสิบ่กัดปลาเนาะ
โอ้ งับไป ปลาเฮาก็เต็มเนาะ
โอ้ย เต็ม พี่น้องเอ้ย ระวังยากครับ คันเต็มปลากั้ง นั่นๆๆ ปลากั้งออกอยู่แล้วครับ ปลากั้งเก็บใส่ผะแยงนำอยู่ดอกครับ
มาเก็บใส่เลย เป็นหยัง
เก็บใส่ผะแยงเลย นั่นน่ะ
เก็บใส่เลยก่อน
ตอนนี้สิได้เก็บใส่ผะแยงนะครับ
เต็มเนาะ
แม่นครับ นี่เอาเพิ่นไว้ในหั่น เอาเทตัวนั้นค่อยๆ ดึงมาแม่กิ๊ก
นี่
แม่นจ้ะ ดึงขึ้นนิดนึงกิ๊ก ยกขึ้นนิดหน่อยก็ได้
มา ปลาออกจ้ะ มัน
เอาใส่ผะแยงปิดไปก่อนนี่แม่กิ๊ก
เมื่อกี้ว่าเอาออกใส่ผะแยงไปนะ ให้มันเพิ่นต่ำๆ
แม่น
ให้เพิ่นเหลือกระติกเลิกๆ นะ เพราะว่าอีปูหลายนะหลังนะ
แม่นครับ
เพิ่นก็แฮงออกยากเลย
น่า เอาเบิดแล้วครับ บัดนี้สิให้แม่กิ๊กเก็บกะปูออกก่อน บ่ได้ถ่ายเบิ่งเด้อครับ
ปลาบ่อ้าย
มันตุ่มบ่ติงปานใด คือเพิ่นนิ่งบ่ เอาลุ้นเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ อุ้ย โอ้
เด้
ปลากังใหญ่เด้อครับ จ้ะ นี่แหละครับ
งามอยู่อ้าย ปลาซิวนะตัวน้อย โอ้โอ้ โอเค มา
<laughs> เหมือนขี้ดิน ขี้ตม
ขี้ดินเหนียว
เอา ปลากังเขาเก็บออกใส่ในผ้าแยงดำ จ้ะ โอ้ ผ้าแยงเขียว
แยงเขียว ขอผิดครับ แยงดำมาแต่ใส่นั่น ปลากังออกอีกแล้ว
ออกกระซ่างเพิ่นอยู่ไกลน้ำอยู่
เอาอีปูออกก่อน
ปูก็ใส่ถุงครับผม นี่ครับ ปลากังก็เก็บออกนำแน่ ตัวใดมันเป็นตาเต้นอยู่ในกระติกครับผม ใส่ผ้าแยงเขียวไว้เนาะ
ปลากัง นี่ก็ปลากังตาย
บ่ ตุ่มจมอีกเนาะ
ตุ่มจม
นี่ครับผม
อุ้ย อ้าย
คือบ่ คือบ่แม่กิ๊ก เอาคือเงียบๆ อุ้ย นึกว่าเงียบๆ ว่ามันบ่มีปลาบ่เนี่ยครับ
งามอยู่เด้ออ้าย
ปลา มีแต่ปลาตัวงาม
ตัวสวยๆ
อุ้ย แบบงามเลยครับบาดนี้
จ้ะ
ปลาซิวหางแดง โอ้ ปลาขาวหางแดง ปลากังเพิ่นระวังเด้อ บ่ทันเอาใส่ผะแยง
เพิ่นสิจอบ
อุ้ยครับ ปาด เทิงปลาซิวเขา เทิงปลาขาวหางแดง พู้นนะครับ
เต็มอีหลีเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ เอาปิดครับ ปิด นี่ครับผม
มันใกล้สิเบิดแล้วบ่อ้าย
ใกล้สิเบิดแล้ว อีกหลังนี่ อีกหลังหนึ่งครับผม
หลังนี้ละอีกหลังหนึ่ง แสดงว่าเหลือสองหลังแม่นบ่
แม่นแม่กิ๊ก
หลังนี้เป็นยังไง
คือเห็นปลาอยู่เลยแม่กิ๊ก
โอ้
โอ้
โอ้ย งามอยู่อ้าย ทั้งปลาซิวทั้งปลากัง ปลากังบักหลายโตเลยอ้าย
เอาหมานหลายปลาอยู่ครับ
หลายปลาหลายชนิดจ้ะ อึ๊บ ตัวนี้สิได้เอาใส่ถุงแยงแล้วอ้ายเนาะ
ปลากังหลายนะครับ บัดนี้จั่งสิเลือกปลาซิวใส่ในกระติกครับผม เอาปลากังใส่ถุงแยง เพราะว่าเต้นดีแฮง เพราะว่ากระติกก็สิ
เปิดบ่ได้เนาะ
ก็เต็มแล้วครับผม ถือว่าเต็มครับ
เปิดไม่ได้ค่ะ มันเต้น ตัวน้อยแม่กิ๊กสิปล่อยลงคือเก่า ที่หัวกันซุบกระดกกระเดนี่
ตัวน้อยเนาะ
จ้ะ
อ้าว หลังสุดท้ายครับผม ลุ้นกันหลังสุดท้ายมีบ่ครับ
ติดใจหลังสุดท้ายจังได๋เนาะ
คือจั่งเห็นปลาแวบๆ อยู่เด้แม่กิ๊ก
บ่
แม่นแล้วล่ะ แม่นแล้วแม่กิ๊ก
ว้าว หมานอยู่ตัวนี้เนาะ นึกว่าสิบ่หมาน นึกว่าสิมิดจีรีหน่อยเนาะ
ครับ ปลามีแต่ไซส์งามๆ อยู่เด้อครับ
หมานอยู่จ้า หลังสุดท้ายหมานอยู่จ้า
อ๋อ มื้อนี้หมานจนหลังสุดท้ายเนาะมื้อนี้
หมานจนหลังสุดท้าย
ถือว่าหมานครับมื้อนี้
หมานสุดยอด เข้าทุกหลังเลยจ้ะ
ออกมาจากบ้านสายๆ เนี่ยครับ
มาฮอดห้วยจนเที่ยงหน่อยนะ
แม่นครับ จนบ่ได้ใส่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งแล้วครับผม ตอนใส่ มาเฮาก็พากันใส่เลยครับ
หลังแรกเริ่มใส่น่ะเที่ยง 25
แม่นครับ
แต่ว่าเฮาก็
โอ้ ปลาเต็มติกเลยครับ
เฮาก็ยามบ่าย 2 หน่อย
แม่นครับ
แต่ตอนนี้ว่ามัน 3 โมงครึ่ง ก็สิ 4 แล้วบ่ อู้ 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 หล่น
จุนพูนเด้อครับ ปลามื้อนี้
อุ้ย
เอา ค่อยๆ เก็บ อุ้ย เอา เอา เอา
ปิดก่อนจ้ะพี่น้อง
<laughs> เอาไปล้างน้ำก่อนนะแม่กิ๊ก
จ้ะ
เอาครับผม ตะเว็นค่อยลอยต่ำแล้วครับผม พากลับบ้านแล้วครับ มาเบิ่งผลงานแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กเลยครับมื้อนี้ มาสายๆ เป็นจั่งใดครับผม
วันนี้มาฮอดห้วยเที่ยงเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าหางหมานสุดยอดเลยพี่น้องมื้อนี้
ค่อยๆ เปิดเด้อแม่กิ๊ก
ติดโดดเนาะ
นี่ครับผม
จ้ะ ปลาก็มีไซส์ปิ้งหลายอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าหลังสุดท้ายก็มีไซส์รวมเนาะ ก็เลยมาเห็นโตน้อยอยู่ข้างบนนะจ๊ะ ที่จริงโตแบบรุ่นนี้หลายค่ะ ใหญ่กว่านี้ก็มีจ้ะ
แม่นครับ ถือว่างามอยู่ครับ
แม่นค่ะ เต็มติกเลยจ้ะ น้ำแข็งเฮาก็มีบ่หลายหน่อยเนาะ
ละลายเบิดแล้วครับ
<laughs>
น้ำแข็งบ่หลาย เอาปิดไว้ใช่ไหมกิ๊ก
ถือว่าสรุปว่าหมานจ้ะพี่น้อง เทิงได้ใส่ถุงแยงนำนะจ๊ะ
ปลากั้ง
ปลากั้งกับปลาซิวก็มีแหน่เล็กน้อย จะเอาออกบ่เบิดจ้ะพี่น้อง อีปูเฮาก็มีเอามาใส่นี่นำส่วนหนึ่งค่ะ อยู่ในถังนี่ก็ยังๆ อยู่หน่อยเนาะ
อีปูกับปลากั้งเนาะ
ปลากั้งในถังนี่ก็ยังค่ะพี่น้อง เอาออกบ่เบิดค่ะ เอาออกแต่ส่วนข้างบนค่ะ ที่เพิ่นกระโดดออกนะคะ
แม่นครับผม สรุปว่าหมานไหมครับมื้อนี้
สรุปว่าหมานสุดยอดจ้า
เอาฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่อีกนะครับผม
แม่กิ๊กนึกว่าสิบ่หมานเนาะ
เอฟซีทุกคนทุกท่านล่ะครับ
หมานจนลงห้องหลังหนึ่งเนาะ
แม่นครับผม ขอโทษขออภัยเด้อครับ
จ้า
ตื่นเต้นแฮงครับ
ก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิหมานนี่ล่ะเนาะเนาะ
แม่นครับ
จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้เนาะค่ะ วันที่ 23 มกราคม ปี 67 จ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้า ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเนาะจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณเอฟซีทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่คอมเมนต์ดีๆ เข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม
จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอฟซีทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผม
อีก 4 นาที โอ้ อีก 6 นาทีก็ 4 โมงแลงแล้วพี่น้อง
ขอบคุณครับผม
แต่ว่าบ่ไกลบ้านแฮงเนาะ
แม่นครับ กลับบ้านครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม